สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายฟังก์ชันการใช้งานของเตียงไกวไฟฟ้า Good Mood Baby โฟร์ in วัน กันค่ะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวนี้สั่งการและควบคุมผ่านรีโมทคอนโทรลนะคะ ตัวรีโมทสามารถสั่งการและใช้งานได้ในระยะ ห้า เมตรค่ะ แล้วตัวนี้นะคะจะมีตัวฟังก์ชันอย่างนี้ค่ะ เป็นการปรับระดับการไกวนะคะ ก็คือระดับที่ หนึ่ง ยี่สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง นาที ระดับที่ สอง สามสิบ ครั้งต่อ หนึ่ง นาทีค่ะ ส่วนตัวเพลงนะคะ สามารถปรับระดับเสียงเพลงได้นะคะ และสามารถเปลี่ยนเพลงได้ด้วยปุ่มนี้ค่ะ ตัวเพลงมีทั้งหมด แปด เสียงนะคะ สามารถกล่อมน้องให้นอนหลับสบายเลย ส่วนมอเตอร์นะคะ ใช้งานได้ต่อเนื่อง แปด ชั่วโมงเลยค่ะ มาที่ฟังก์ชันความสูงทั้งหมดนะคะ รุ่นนี้สามารถปรับความสูงได้ทั้งหมด สิบ ระดับเลยค่ะ มีตั้งแต่เลข หนึ่งถึงสิบ เลยค่ะ วิธีการปรับระดับนะคะ ก็คือกดอย่างนี้ได้เลยค่ะ ดึงอย่างนี้ขึ้นแล้วก็เอาลงได้ มันก็จะค่อยๆลงไป อ่ามาที่รุ่นนี้นะคะ ถ้าเห็นข้างล่างนะคะ จะมีระบบล็อกล้อแล้วก็เลื่อนได้ค่ะ สามารถเข็นใช้งานได้สะดวกมากๆค่ะ แล้วก็มาพร้อมระบบล็อกล้อนะคะ หากไม่ได้ใช้สามารถกดล็อกล้ออย่างนี้ได้ค่ะ เขาก็จะเข็นแล้วไม่ไปนะคะ มากันที่ด้านต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะทั้งสองด้านจะเป็นโครงสร้างตาข่ายระบายอากาศนะคะ นี่นะคะ มันก็จะโปร่งโล่งสบายทั้งสองด้านค่ะนี่นะคะ ฝั่งด้านนี้จะเป็นตาข่ายระบายอากาศขนาดใหญ่ค่ะ สามารถมองเห็นตัวน้องได้จากด้านนอกนะคะ ตัวที่นอนนะคะจะหนาประมาณ สอง เซนค่ะ ต่อมาค่ะมาที่โครงสร้างนะคะ โครงสร้างผลิตจากอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็มีการเออลดขอบลดมุมนะคะ ก็คือเตียงรุ่นเนี้ยไม่มีเหลี่ยมคมที่เป็นอันตรายกับเด็ก แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นผู้ใช้งานจริงเลยนะคะ ต่อมานะคะมาที่รุ่นนี้ค่ะ สามารถปรับเป็นเตียงกันกรดไหลย้อนได้ค่ะ แนะนำนิดนึงนะคะ ถ้าสำหรับบ้านไหนที่ต้องการใช้ฟังก์ชันเตียงกันกรดไหลย้อนนะคะ แนะนำให้แต่ละฝั่งอยู่ห่างกัน สอง ระดับก็คือระดับแรก เช่น ฝั่งนี้ หนึ่ง ระดับ ฝั่งนี้ก็ต้องมาเป็นระดับที่ สาม นะคะ มาที่ฟังก์ชันต่อไปนะคะ สามารถปรับเป็นเตียงนอนเด็กแรกเกิด bassinet ได้เลย ก็คือปรับระดับให้เขาเท่ากันนะคะ แล้วก็เอามุ้งมาใส่ได้เลยค่ะ สามารถใช้งานได้นะคะต่อมาค่ะ ปรับรูปแบบที่สี่ก็คือปรับสำหรับเปิดเข้าข้างเตียงพ่อแม่นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ สามารถเปิดอย่างนี้ได้นะ เปิดต่อเข้าข้างเตียงของผู้ปกครองได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะสามารถเปิดด้านข้างต่อเข้ากับเตียงผู้ใหญ่ได้ โดยเขาจะมีฟังก์ชันสายรัดสำหรับต่อเข้ากับเตียงผู้ใหญ่แถมมาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยสังเกตจากตรงนี้ค่ะ